อ่ะ สิเก็บได้บ่พี่ปื้ม อ่ะ นำ มีนำ มีตาม มีตาม ตาม เอาบ่พี่ปื้ม เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่พี่ปื้ม เอาบ่ อย่าหันหน้าใส่นะพี่ปื้ม อย่าหันหน้าใส่
เดี๋ยวก็ลอกมาแล้วก็มาเขาไปอยู่ทางในให้หลานสาวเบิ่งว่า
คุณมีการนำอีก เข้ามา เข้ามาพี่ปื้ม เข้ามา เอามา มา ผู้ใดว่า มาว่าพ่อเก๊ก มาว่าพ่อเก๊ก พ่อเก๊กคันแขวแล้ว ใส่ <laughs> เฮ็ดหยัง เป็นหยังมันจังดื้อแท้ มันจังดื้อแท้ ฮะ เออ นักเลงบ่ เออ
เฮ็ดลูกบ่ได้ แต่ว่าเวลาเฮ็ดลูกข่อยได้
บอกเพิ่นว่า พ่อใหญ่เก๊ก เจ้าอย่าเฮ็ดลูกข่อยเด้อ ข่อยสั่งสอนลูกข่อยได้ แต่เจ้าห้ามสั่งสอนลูกข่อย เออ เออ กุ๊ก เออ หญ้ากะมุ่นไปแล้ว ผู้ใดเกินเจ้า เจ้า เฮ้อ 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 สู้พ่อเก๊กบ่ เฮ้อ ไปแล้ว
จะมีคนขายไหม เพราะว่ามันเงียบ
จันเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์ หาปองออกเลย หาปองออก ถ้าแม่นออกมานี่หมู่เฮาสิเฮ็ดจังใด คือสิบันเทิงศิลป์ดีเนาะ พุ้น อ้าว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้ว
โอ้ย จะมัวแต่เบิ่งหลานสาว อันความดื้อความซนสั่งหญ้าสั่งอ้อยนำจ้า
เจ้า ผู้ใดกะเจ้า ผู้ใดกะเจ้า
ลองเอาไปโรงเรียนดูสิ ไม่ละพวกไอ้วัยรุ่นพวกอันนี้มัน อันนี้มหาลัย
หลอด ก็จำชื่อเจ้าของได้อยู่ตัวนี้ ชื่อหลอดแม่นบ่ บ่เอาทองหยอดแม่นบ่ เอาหลอดแม่นบ่ หลอดจ้าหลอด เด้อ จำชื่อเจ้าของได้อีก ชอบชื่อนี้ค่ะ หนูชอบชื่อนี้ค่ะ เศร้าหลอดละเด้อ นี่เด้อ โอ้ย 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 หลับ เอ้ย นอนจ่อย ไอ้หนุ่มขายาว อาบน้ำ เสร็จแล้ว เออ 180 พุ้นว่านี่ สูง 180 ใช่ไหมเนี่ย เออ เด็กโคง เออ เด็กโคง เด็กโคง ทหารโคง ต่อไปก็คิวคนสวย คนสวย โอ้ย วือลงเหรอ ทาหยัง ทาหยัง อาบน้ำ อาบน้ำค่ะ แม่ไปไส แม่ไปไส แม่สิไปอาบน้ำ อาบน้ำ ปะแป้ง เฮ็ดอีหยังนั่น โอ้ย จะแม่นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ครับ ทางพี้ก็แอวอ่อนอยู่ ทางพี้เป็นหยังกัน ฮะ มันเป็นหยังกันทางพี้ ฮะ มารวย เก่งแท้ๆ ดอกหญ้านี่เก่งแท้ๆ อันนี้มารวย มารวย มารวย เอาดอกหญ้า ดอกหญ้ามาหาแม่เร็ว ดอกหญ้า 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 เอ้ย เอามารวย มารวย มารวย เอารอด รอด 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 ดู เฮ้ย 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 อีหยัง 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 อะดอกหญ้า อะดอกหญ้า อลอดขึ้นหาลิโตนแท้ ทำไมเธอถึงทำหน้าสงสาร เออ อย่าโคมน้อง อย่าโคมกัน จักไผเป็นพี่เป็นน้องดอกนี่ อลอดคือสิเป็นน้องหมู่ล่ะ อลอดแฮงโพด แม่นบ่ มาสร้างนี่ฮ้ายแท้ๆ เด้ เลี้ยงเทิงงา เลี้ยงเทิงดอ เลี้ยงเทิงแม่ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่ เออ เบิ่งให้เขาได้
เอานำเอากล้วยหนึ่งเครือของมืออื่นให้นางเลยค่ะ ได้แล้วหนึ่งเครือได้เขาแล้วหนึ่งเครือ
เอาดาวครับ
เอาแบบไหน
มาต่อคลิปให้แม่2 นาทีนะอะกวักกวัก
นั่นละของมืออื่นเออ
อะกวักกวักกวักอะกวัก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 เอ้ย
ยศดีเด้อแม่ไพ่นี่กล้วย
จดไหม
นั่นแหละหน้าใหม่นั่นแหละ หกหวีนะคะพี่โม โอ้โทรศัพท์แม่ไพ่คือมือตื้อ
กวัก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  โอ้อยากกินแล้ว น่าอันแม่อ่านเนาะให้แน่เป็นหยัง ของหมู่บ้านนั่น
ไอ้ขอโยนเลยดิ
แล้วของมือนี้โอ้ลืมขอโทษ น้องกับบ่เป็นหยังดอก
อันใด
กองวัดก็ขายของขายมึงวัด
เออขายหมู่บ้านหมดหมู่บ้านกับของหมู่บ้านตัวเนาะ
ทั้งโคนทั้งโคนทั้งโคน
จันเจ้า
เย้
จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอเกง
กระโยนให้เขาโลด
โยนโลดบ่เป็นอย่างดอก
เฮ้ย
เนี่ย
บ่แมนบ่แมนใส่ลาย เขาว่าใส่ลายพี่ไส้เขา
ทางดังใจ
เนาะเฮ้ย
เป็นไรกับ
เฮ้ย
เจ้าไปหาเตะบอลเฮากับพี่แม่ไป
สายตา สายตาของพี่นั้นหวาน
มาค่ะ FC ขอบคุณพี่โมมากๆนะคะสำหรับกล้วยหนึ่งเครือย่าของเราเหลือ190 มัดค่ะ FC จะกดหน้าไมค์ก็ได้หลังไมค์ก็ได้นะคะ
เฮ้ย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  อารมณ์เสียอารมณ์เสียแม่นบ่เออจันเจ้า ฮะ
บอยมันนอนลง
FC เอ้ย อัน คลิปตัดหน้าตัดหลังกะอย่าว่ากันเด้ออดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อ FC กำลังหัด อันตัดต่อค่ะกำลังเรียนตัดต่อ
มาค่ะ FC เข้ามา
ไม่ต้องเอิ้นหรอก กับพรุ่งนี้ มีงานพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
หาหมองออกได้นั่น หาหมองออกได้นั่น
สมุดนะนะ
น้ำจิ้มไก่ไม่มีเลย
น้ำจิ้มลูกชิ้น
มันหายความกุ้ง
ไม่
เอาอะไรเองก็มันไปเลย
โอเค เกิน
คือเก่งแต่ว่าน้อยๆนี่
หมดเลยครับจ้าครับ แน่ เยี่ยมดี นอนใจได้
โอเค
บึ้งบึ้ง ที่สามตักขอสองทำทำไม
ใครทำ
ต้นบริกินของ โทรศัพท์กูบอก
โทรศัพท์พี่กอง
ขอแคปฟิล์มด้วยนะ
มียี่สี่อย่าง คนเดียว แม่พ่อบอก
ว่าจังไหน
โอเค นึกว่าอ่านลงท้ายสิบอกว่าบอกถามแม่ว่าแม่สิกลับตอนไหน
แม่นบอกว่าให้บุญปืนมาส่งแม่มาติ
บอกว่าตัวตั้ง ลูกปั้น
ลูกบอลอยู่พี่
กูจะบอกข้างเนี้ย เรื่องสองไงหรือสอง
ข้างกูเรื่องอะไรอยู่ไกลปานนั่น
แม่ใหญ่ไพ่อยู่ไกลแล้วเนาะ แม่ใหญ่ไพ่ไล่สดอยู่พี่เนาะ
หายังไงหน่อย หน่อยก็ให้มันหนักด้วย
มันสิรุดออกมาเนี่ย
เออมัดไว้ย่าหน่อยมัดไว้ พี่นัทสวัสดีค่ะ แม่ใหญ่น้อย เจ้าบังร้านเจ้าเออนั่น คอยท้ายแบบไกลๆได้ดาวจันเจ้าบอกว่าสิออกไปแล้ว ย่าอุ้มบอกแน่ย่าอุ้มบอกแน่ สวัสดีค่ะพี่แต้ว
หนาวใช่ปะ มันก็จะเสีย หนาว
แซ่บบ่
มันบอกว่าความสูงมันตีความกว้างมัน
เอา
ว่าไปคนเดียวเป็นอย่าง ปากข้อไปฟังแล้ว
เก่งพูดเก่งแต่ปากก็เห็นจับทางเขา
นะคะแม่ๆมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ love นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี่ love ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ bye bye น้องดาวมงคล ดาวมงคลก็เดี๋ยวดาวมงคล
โบนสร้างที่รัก สร้างที่สร้าง
อาบูรจี้มาก
อย่างนั้น
อย่างนี้เราต้องฝึกสถิติ
แม่งเขาตามขับรถไปนั่น
ไปกับพี่บอกเพื่อนไปกับพี่โอ้ยไปเล่นได้ตาแก้มคุณเลยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะก็บอกว่ามันขายมันมือ ว่าเขาก็ให้มัน เออแล้วมาลากกระมันบอก ลากกันไปแล้วยังให้หายมัน
แน่ คอยเว้าฮอดไซละสั่น ก็ลืมคำเว้าข่อยตัว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ